สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้อง มื้อวานนี้ลาวสามัคคีเข้าหมดทุลาวพุ้นนี่พี่น้อง ลาวกาชาดกันยังเข้ารูดคือกัน มีเข้าเจาะอันหนึ่ง ลาวสามัคคี เข้ารูดสี่ ลาวกาชาดก็เข้ารูดนำอีก เข้าหมดหกรายการ เข้าเต็มๆ พี่น้อง เต็มมับพอดีเลย บ่เกินพี่น้อง แต่อย่างละรูดละรูดไปก็เจาะหนึ่ง ผู้ใดติดตามก็สิตึงกันทุกคนเนี่ยเนาะ กระเป๋าเนาะพี่น้องเนาะ ค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่กันอยู่นั่นละ ไปตลาดกัน พอได้ค่าปลาทูกันอยู่ เข้าฮอดหกรายการแล้ว หกลาวแล้วพี่น้อง เข้ารูดหมด เข้ารูดห้าแม่พี่น้อง เข้าเจาะหนึ่ง เข้าตกกลับพี่น้อง เก่งดีพี่น้องเนาะ ติดตามลาวประตูชัยนี่ ย่านตานอนก่อนพี่น้อง เพราะว่าเป็น บ่แม่นลาวประตูชัย ลาวสามัคคี โอ้ยเนาะ ลาวสามัคคีพี่น้อง ว่าเป็นรอบแต่ 2 ทุ่มไปฮอด 4 ทุ่มพี่น้อง 4 ทุ่มครึ่ง อันกาชาดมัน 23 นาฬิกาพี่น้อง อดหลับอดนอนเลยพี่น้อง ได้ไปฮอดนะก็กดไปกดไปเลย คันสิเอาต่อก็คือว่า เข้าหนึ่งสองสามแล้วก็นอนลงก็ได้ หลับลงก็ได้ ต่อไปก็บ่ต้องเอาก็ได้พี่น้องเนาะ หาค่าปลาทูสะเกินจังนอนเด้อพี่น้องเด้อ เอาหมุนหมุนสะเกิน พอได้เฮได้ฮายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ไปตลาดตะลี พอได้ไปกด จากตลาดมาใส่ซื้อปลา ซื้อแนวอยากแนวกิน ค่าขนมลูกเต้าไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีเดินดีพี่น้อง สุดลาวสามัคคี เก่งอยู่ ไปดีอยู่ ลาวประตูชัยก็ไปดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอาพี่น้องไผสิเข้ามาแล้วก็ไปเบิ่งลาวสามัคคีต่อเลยเนาะพี่น้อง ได้เวลาแล้ว มาพี่น้อง มื้อนี้ไปต่อกันเฮา เบิ่งลาวสามัคคี มื้ออื่นพี่น้อง มื้อแลง มื้อแลงบ่แม่นมื้ออื่น ก่อนสิไปเบิ่งมื้อแลงก็เบิ่งมื้อวานที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้อง วันที่ 4 ที่ผ่านมาก่อน ลาวสามัคคีวันที่ 4 ที่ผ่านมา เด่น 1 รอง 9 ที่ 4 พฤษภา 2568 เด่น 1 รอง 9 เข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้า 1 ได้ 94 เข้า 94 ลาวอาเซียน เด่น 0 รอง 9 ก็เข้า 0 เนาะพี่น้อง มีคู่เดียวนี่ เข้า 0 ได้ 07 รูด ลาวสามัคคี VIP เด่น 6 รอง 9 เข้า 9 พี่น้อง ได้ 91 รูด ลาว VIP คู่เด่น คู่วิ่ง 4 กับ 3 หลุดไปพี่น้อง เอา 4 กับ 3 คู่วิ่ง 4 3 หลุดไป ไปเข้าตัวเจาะ เข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้าตัวรองเจาะ จาก 17 เป็น 71 ได้พี่น้องเด้อ ได้เข้าเจาะ 71 ตัวกลับพี่น้อง แตกตัวกลับพี่น้อง ได้ตัวเจาะ แล้วก็มาลาวสตาร์ VIP เด่น 9 รอง 2 เข้า 2 ตัวรองพี่น้อง ได้ 25 รูด แล้วก็มาลาวกาชาด เด่น 6 รอง 7 เข้า 6 พี่น้อง ได้ 96 บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 5 เลยพี่น้อง บ่ว่าหลายยายห่าง เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 5 เลย มื้อแลงนี่จักหน่อยก็สิฮอดเวลาแล้ว 2 ทุ่มครึ่ง อันนี้มาสบาย 3 โมงพี่น้อง ยังหลายชั่วโมงอยู่ ไปเบิ่งอยู่ดอก จบพุ้นละ ท่านเห็นทุกคนพุ้นละ เลิกงานมา ลาวสามัคคี วันที่ 5 พฤษภา 2568 จับคู่ 45 ฝนกำลังลงเม็ดปอกแปกปอกแปกพี่น้อง ตกคือบ่บุ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ 45 17 17 แล้วก็ 79 วิ่ง 79 วิ่ง 79 วิ่ง วิ่ง 79 กลม 79 รอง 17 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 ลาวอาเซียน โอ้ยเนาะ ลาวอา เขียนผิดพี่น้อง อาเซียน อาเซียน จับคู่ 38 30 30 แล้วก็ 67 วิ่ง 30 วิ่ง วิ่ง 30 กลม 30 รอง 38 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 0 รอง 3 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี จับคู่ สามัคคี VIP มา โอ้ย ลืมใส่ VIP VIP ตรงอยู่เลยพี่น้อง จับคู่ 16 15 91 วิ่ง 15 กลม 15 ร่อง 16 ร่อง 91 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 5 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 53 38 30 วิ่ง 30 30 วิ่ง กลม 30 ร่อง 38 ร่อง 53 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 0 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP สตาร์ VIP จับคู่ 61 63 63 67 วิ่ง 67 ไป 63 วิ่ง 63 ลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง เขียนลง เราสิเขียนวิ่ง คำว่าวิ่ง วิ่ง 63 กลม 6 วิ่ง 63 กลม 63 รอง 61 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 3 ลาวกาชาด โอ้ สีแดงเขียนอีกอยู่ ลาวกาชาด ลาวกาชาด จับคู่ 45 17 วิ่ง 17 วิ่ง 17 กลม 17 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 7 กลุ่มพี่น้องแอดมาเด้อแอดไลน์แอดกลุ่มมา กลุ่ม เอกมาถึงหลังลอลิงแล้วพี่น้อง เข้าใจเอาหลดพี่น้องเนาะ เห็นลังเทียกับสเปะสปะเขียนบ่งามจักเทียดอกปูก็ได้ กลุ่ม 092โทรก็ได้พี่น้องเบอร์นี่ แอดไลน์ แอดกลุ่มได้หมด 4 30 3 5 4 5เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพอได้เข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ แม่นมื้ออื่นเช้าแม่ลืมข้าว มันเล่าบ่แม่นลาวประตูใจเนาะเว้าผิดไปเลยพี่น้องก็ได้ปู่ก็ได้ ลาวสามัคคีวันที่5พฤษภาคม2568 2 ทุ่มครึ่งนี่แหละพี่น้องออกอากาศ พร้อมกันกับลาว พัฒนานี่ล่ะตำลาวนี่ล่ะ วันที่5พฤษภาคม2568จับคู่45 17 79วิ่ง79กลม79ล่อง45ล่อง17คู่วิ่งเด่นเก่าล่อง7ลาวอาเซียน38 30 67วิ่ง30กลม30ล่อง38ล่อง67คู่วิ่งเด่น0ล่อง3ลาวสามัคคี VIP 16 15 91วิ่ง15กลม15ล่อง16ล่อง91คู่วิ่งเด่น1ล่อง5ลาว VIP 53 38 30วิ่ง30กลม30ล่อง53ล่อง38คู่วิ่งเด่น3ล่อง0ลาวสตาร์ VIP 61 63 67วิ่ง67วิ่ง63กลม63ล่อง61ล่อง67คู่วิ่งเด่น6ล่อง3ลาวกาชาด45 17วิ่ง17กลม17ล่อง45คู่วิ่งเด่น1ล่อง7เอาพี่น้องเส้นวิ่งเส้นแลนทั้งหลายผู้ได้แลน100 เมตรผู้ได้แลน1,000 เมตรก็ได้หลายพี่น้อง ผู้ใดแล่น 10 เมตร 20 เมตรก็ได้น้อย ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ กัน ให้ร่ำให้รวยกันทุกคู่ทุกคนพี่น้อง เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันใหม่วันที่ 6 พุ้นละ มื้อวันที่ 6 พุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี